เน็ตผมเหลือแค่ขีดเดียวแล้วครับ
ไปไป โอ้ยไอ้กากนี่ไปเร็ว
จะบอกว่าปิดปิดปิดออก
บอกมันเนี่ย บอกมัน บอกมันว่าเอ้ยเปิดโปรก่อน
ออกมาเปิดโปรแป๊บ
ถ่ายยังถ่ายยัง นัด
อ้าว
ถ่ายยัง
มาแล้วลูกโม่มาแล้ว พี่น็อตคุ้มกันหน่อย
เนี่ย สองรัว ถ่ายยังเนี่ย สวัสดีครับยินดียินดีต้อนรับสู่ รายการ PB Channel นะฮะ อยู่กับแคนเทพสไนเปอร์
น็อต
เหยียบหัว
เพื่อนบอกว่า ถ้าวันเปิดเทอมมาแล้วถ้าไม่เจอกูขอโทษด้วยนะเพื่อน
น็อตตายจุดแสดงว่าทางยาว
ไอ้เหี้ยยิงทำไมหมา ใครตายวะใครตายวะ โอ้โหหัวแตก
เติมมหาเทพ เต็มเลยต้นเด้อ
เหลือคนนึงมา หัวแตก เราจะมาดูครับ
เราจะไม่ดูมหาเทพนะครับ
ผมดูมหาเทพอยู่แค่
มหาเทพเขาเอาทางทางซ้ายนะมึงไหม
อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อทางเอา
ดูนะครับดูนะครับผมดูนะครับตอนนี้
ทางซ้ายนะทางซ้ายทาง ซ้าย
Bomb has been planted.
มหาเทพหน้าหนึ่ง
มหาเทพสายใหญ่เลยครับมหาเทพ
ครับทำยังไงครับตับพลาดตับพลาดบ่อยมากเลย บ่อยกว่าผมอีกอะ เราจะมาดูที่ทอมแคมนะครับ
พอแล้วก็จะวิ่งวิ่งวนไปเรื่อยนะครับ
ทอมแคมนะครับ มหาเทพนะคะ เหลือหนึ่งดอกคนรอดหรือเปล่า ขวา
เฮ้ยมาขวามาขวา
สรุปดี ไม่ทัน
อู้ไม่ทันละ
ระวังนะระวังระวังมีกู้เร็วนะถ้าเกิดกู้เร็วนี่ก็
Bomb exploded.
โอ้โห
ถ้ามีกู้เร็วมันเข้าไปแล้ว
ถ้ามีกู้เร็วกู้แล้ว
Mission success. All right, let's move out.
เพื่อนน็อตบอกว่า จะพยายามถึงวันนั้นถ้าไม่ถึงอย่าว่าละกัน
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าวเทพกูตายแล้ว
อุ้ยตลบหลัง ระวังข้างหน้าหนึ่งตัว ดีหัวแตก
ไอ้เหี้ยแม่งโปรว่ะโปรมองเหี้ย
ตัดยังยัง ยัง ไม่ใช่โปรมาเดินตามหลังเองอยู่ ข้างหลังตัว
ตามหลังหามันยิงข้างหน้ามันยิงข้างหน้าเว้ย
ทาโร่ครับยังไงครับทาโร่ จะดูผู้ชายเราไม่ดู หญิงนะครับเราจะมาดูทอมแทมกับสาวพลอยนะครับ ส่วนคุณน็อตเราจะไม่ดูกันนะครับ
คุณน็อตนะบาเลตบาเลตนะฮะ
พลอยมีการ
ยักยักยัก
ยักถึงยักเข้าพลอย
ตายครับตายครับสาวพลอยตายครับ
นี่แหละน็อต
โอ้โห
อ้าวทอมแทมไปแล้วครับอ้าว
เรียบร้อยครับ นี่ขนาดสามต่อหกนะครับ
แก้วบาเลน แก้วบาเลนนะ
เชี่ยแมงมุม เชี่ยแมงมุมตัวเบลอเลยวะ
บาเลนก็ได้ โอ้ไหนก็ได้เว้ย
นี่โชว์สไนป์ได้เว้ย หมกตูด
อืมนั่นไงบอกแล้ว พี่น็อตรอบหน้าถ้าเกิดจะแลกเอาปืนอื่นมาแลก เอาปืนอะไรมาก็ได้ที่ไม่ที่ไม่ใช่บาเลต ไอหาพี่แบบ
โอ้อะไรวะเหี้ยชักปืนไม่ทัน
เพราะบาเลตระยะใกล้ไม่ได้ผมไม่มีมาโค
รู้สึกว่า ป่วยป่วยอะอย่างอื่นชักไวอะป่วยแล้วพี่ โอ้โหแม่งใส่ใหญ่เลย มาข้างหลังนั่นแหละ
Headshot.
เยเค
โอ้ยพี่ น็อต
Bomb has been planted.
พี่จะแลกพี่จะแลก พี่จะแลกเอนะความไม้กับขาวพลอยก็บอกมาเถอะ
ระวังขวาด้วย
รู้ดิเห็นเห็นตัวพี่ถือความไม้อยู่เนี่ยแล้วพลอยก็ถืออักอยู่เนี่ย ไม่เป็นไรอย่างนั้น ไปอย่างนั้นผมก็ภูมิใจ อย่างนั้นภูมิใจพลอยจับอัก
อยู่แท่นอยู่แท่นอยู่แท่น เยี่ยม
อย่างนั้นก็ภูมิใจไว้พลอยจับอัก
ชอบเล่นอาร์ค
All right, let's
อ่ะชอบเล่นอักมาพลอยมาแลก
แล้วก็โดนทบคอยตบทางแอคหรอก
เอาไปไม่ได้ละ ได้ไม่ให้
เล่นอะไรกันเนี่ย กลัวเขาไม่รู้หรอว่ามาแล้วอะ
น็อต
ครับ
เดี๋ยวเขาดูการ์ตูนรอเนาะ นอนพร้อมเขาเนาะ แดง แดง
ไม่ได้ยินได้ไงวะ
ไม่ได้ยิน
เออ
ไม่ได้ยินน่ะ
อะไรวะโอ้
ไม่ ไม่เสียงเต็งแปลกๆ
ใครเปิดโหมดเพลง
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 ไม่รู้
ไอคลิปอยู่ นั่นนั่นนั่น
อ๋อ เป็นไรอ่ะ
เขาเปิด
หนึ่งไม่รู้ ห่วย เอ้ย
ว่างมากเหรอ
เออว่าง
ขึ้นขึ้นไปแล้ว
เนาะจุบก่อน
โอ้โหดูนี่เป็นคนห้องมีกี่คน
อ่ะห้องหนึ่งกี่คนเลยล่ะอะไรอยู่กันสองคน เฮ้อ
ไม่บอก
<laughs> คิดถึงจัง
น่าจะเปิดหมอเพลงทำมา
ใครเปิดโหมดเพลงหนูไม่รู้เรื่อง
มันสะท้อนอยู่เนี่ย
หนูก็รู้ว่ามันจะท้องแล้วจะทำยังไงล่ะ ก็ทำยังไงอะแก้ไงแก้ไม่เป็นเลย
ปิดห้องนั่งเลย
แป๊บหนึ่งเอาห้องอื่นก็ได้วะ
ห้องเนี่ยห้องเนี่ยเอาเลยย้ายเลยเขาแหลกมาเป็น
อ๋อเหรอ
อ่า คิดผิดไป
เต็งจุ๊บหน่อย
โอ้
เต็งนอนพร้อมเขานะ
ไหน
เออตอนไหนก็ได้
ห้องตีห้า
โอ้ไม่เอาอ่ะ โอ้ยนอน นอนพร้อมเขานะ รักนัดนะ
รถหนึ่งครับ
ค่ะ นัดอัดคลิปแล้วมันจะได้ยินเสียงพวกนี้ไหมเนี่ย
โอ้ยเฮีย ที่เดิมเลย